คุณกำลังฟัง P R D เจ็ด Podcast
Hello, everyone, and welcome to อังกฤษติดปาก, your weekly English podcast right here on Podcast P R D seven. This is the show where we make learning English fun, simple, and super useful for everyday life. Every week, we'll share must know vocabulary, catchy phrases, and fun language tips to help you speak English more naturally and enjoyably.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอังกฤษติดปากทางพอดแคสต์ พี อาร์ ดี เจ็ด นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงการแชร์คำศัพท์ที่ติดปากประโยคโดนใจและเกร็ดภาษาอังกฤษสนุกๆ ให้คุณได้เพลิดเพลินในทุกสัปดาห์ค่ะ ใครอยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเครียด มาฟังเราแล้วพูดตามไปด้วยกันนะคะ Let's go. Get ready is a trick talk time. สวัสดีค่ะ ช่วง TikTok วันนี้นะคะ ไปเรียนรู้กับคำ synonyms นะคะ synonyms นี่ก็คือหมายถึงคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือว่าใกล้เคียงกันกับอีกคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำพ้องความหมายนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้คำพ้องความหมายนะ ที่เราอาจจะเอ่อได้ยินว่าศัพท์แต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ความหมายเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะ มีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ จะขอยกตัวอย่างในวันนี้นะ คำแรกค่ะ คำว่า trust แล้วก็คำว่า believe นะคะ นั่นก็คือความหมายเหมือนกันว่าเชื่อนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการใช้ต่างกันเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายคำแรกนะ ของคำว่า believe ก่อนนะคะ believe หมายถึงเชื่อว่าบางสิ่งเป็นจริง หรือยอมรับข้อเท็จจริง ความคิดนะคะ ก็จะเน้นไปเรื่องของความเชื่อนะคะ หรือว่าความมั่นใจใช้กับข้อมูล ความเห็นข่าว หรือว่าข้อเท็จจริงได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ I believe you I believe you แปลว่าฉันเชื่อคุณนะคะ นั่นหมายถึงว่าเชื่อในสิ่งที่คุณพูดว่าเป็นความจริงนั่นเองนะคะ หรือ she believes the story she believes the story แปลว่าเธอเชื่อเรื่องนั้นนะคะ คำว่า trust ค่ะ คำว่า trust นั้นก็หมายถึงความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อใจไว้ใจนะว่าคนหรือสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็จะไม่ทำให้เราผิดหวังหรือทำร้ายเรานะ ก็จะเน้นเรื่องของความไว้วางใจนะในบุคคล ความสัมพันธ์ ความปลอดภัย อาจจะใช้กับคนระบบหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยฝากผลลัพธ์ไว้นะคะ ตัวอย่างเช่น I trust you I trust you แปลว่าฉันไว้ใจคุณนะคะ ก็มั่นใจได้นะว่าคุณจะไม่ทำร้ายหรือหักหลังฉันนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ You trust him. Do you trust him? แปลว่าคุณไว้ใจเขาไหมนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับความมั่นใจความปลอดภัยนั่นเองนะคะ สรุปสั้นๆ believes ก็เชื่อว่าจริงนะคะ ส่วน trust เนี่ยก็คือความไว้ใจนั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งคำพ้องความหมายนะคำว่า high กับ tall ที่แปลว่าสูงเหมือนกัน แต่ว่าใช้งานต่างกันนะคะ การใช้ tall ค่ะ เราใช้กับสิ่งที่มีความสูงตามแนวตั้งนะ อย่างความสูงของคนต้นไม้ตึกเสานะคะ มักจะหมายถึงรูปร่างผอมสูงตั้งตรงนะคะ ตัวอย่างเช่น He is a tall man. He is a tall man แปลว่าเขาเป็นผู้ชายตัวสูงนะคะ หรือ That's tall building. That's a tall building. That's a tall building แปลว่านั่นคือตึกสูง ส่วนการใช้คำว่า high นะ ก็จะใช้กับสิ่งที่อยู่สูงจากพื้นดิน หรือว่าระดับต่ำสุดนะ เน้นระดับความสูงมากกว่าความสูงของรูปร่างนะ อาจจะใช้กับภูเขา กำแพงนะ ราคาระดับเสียง แล้วก็อารมณ์ด้วยนะ ตัวอย่างเช่นค่ะ The mountain is very high. The mountain is very high แปลว่าภูเขาลูกนี้สูงมากๆนะคะ และอีกหนึ่งประโยคตัวอย่างนะคะ The wall is too high to climb. The wall is too high to climb. กำแพงสูงเกินกว่าจะปีนนะ สรุปสั้นๆเลยนะคะ tall สูงในเชิงรูปร่างสิ่งตั้งตรงนะคะ อาจใช้กับคนตึกต้นไม้ ส่วน high นะ สูงในเชิงระดับความสูงจากพื้นดินนะ อย่างเช่นภูเขากำแพง ราคาอารมณ์นั่นเองนะคะ นี่คือคำพ้องความหมายนะ หรือ synonym นั่นเองนะคะ It's time for sound check. ค่ะ ช่วง Sound Check วันนี้ไปเช็คเรื่องความสวยความงามนะคะ หรือ Beauty นะคะคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ฟังสุภาษิตของไทยนะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะ ทางภาษาอังกฤษเขาก็มีสำนวนนะคะ Clothes make the man นะคะ เสื้อผ้าคือสิ่งการสร้างบุคลิกหรือความเชื่อถือให้กับคนนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับความสวยความงามกันบ้างนะคะ ไม่เฉพาะกับแค่คุณสาวๆนะคะ คุณผู้ชายก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ กับประโยคการดูแลตัวเองอย่างไรไม่เสียสักบาทนะคะ เข้านอนก่อนสี่ทุ่มสิวจะไม่ขึ้นและใต้ตาก็ไม่ดำด้วยนะคะ Go to bed before ten p m to prevent pimple and dark circle under the eyes.
เข้านอนก่อนสี่ทุ่มแน่นอนสิวไม่ขึ้นแล้วก็ขอบตาไม่ดำด้วยนะคะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อให้ผิวใสและร่างกายได้รับความชุ่มชื่นนะคะ Drink plenty of the water to keep your skin glowing and your body hydrated. Drink plenty of water to keep your skin glowing and your body hydrated. ดื่มน้ำเยอะๆกันนะคะ ผิวจะได้สวยๆค่ะ ออกกำลังกายหุ่นดีมีแต่คนอยากมองนะคะ Exercise to stay fit and attractive. Exercise to stay fit and attractive. ออกกำลังกายแล้วก็จะได้หุ่นดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์กันด้วยนะคะ นอกจากนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอน หกถึงแปด ชั่วโมง Get enough rest. You should sleep six to eight hours a night. อีกครั้งนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ควรนอน หกถึงแปด ชั่วโมง Get enough rest. You should sleep six to eight hours a night. นอนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัดเล็บให้สะอาดอย่าปล่อยให้ยาวนะคะ Trim and take care of your nails. Don't let them grow too long. Trim and take care of your nails. Don't let them grow too long. อย่าปล่อยให้เล็บยาวนะคะ นอกจากจะทำให้สกปรกแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ดูไม่สวยงามด้วยนะคะ และที่สำคัญสระผมเว้นวันเว้นวันนะคะ อย่าให้ผมมันหรือมีสิ่งสกปรกนะคะ Wash your hair every Wash your hair every other day to prevent it from getting oily. ต้องสระผมทุกวันเว้นวันนะคะ อย่าปล่อยหลายวันนะคะ ก็อาจจะทำให้ผมมันได้นะคะ Beauty begins the moment you decide to be yourself. ความงามเริ่มต้นในวันที่คุณตัดสินใจเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาดีๆจากรายการอังกฤษติดปากประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะที่ติดตามการรับฟังทุกช่องทาง แล้วอย่าลืมนำคำศัพท์หรือประโยคที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปฝึกใช้กันดูนะคะ อังกฤษติดปากภาษาอังกฤษง่ายๆที่คุณพูดได้ทุกวัน สวัสดีค่ะ That's all for this week episode of อังกฤษติดปาก Thank you so much for tuning and learning with us. Be sure to practice today's phrases and try using them in your daily conversations. Simple English you can use every day. Bye for now and take care.
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube P R D เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast.